อาม่าสวัสดีครับระวังนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝูงนี้มีหกตัวนะคะ
ครับ
โอ้โห โชคดีจริงๆเลย
โอ้ย อยู่นู่นอีกตัวหนึ่ง
ตรงนู้นอีกอ่ะ ตรงนู้นอีก
เจ้าเบิ้งนี่ได้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
มันกระจายกันออกไปแล้ว
สร้างสร้างโลกเจ้าเห็นบ่คุณน่ะ
โอ้โห
เขาใหญ่ สร้างโลกพอดียาย
อลังการงานช้างจริง
เขาใหญ่อยู่วันที่เข้ามา
งานช้างจริงจัง เออวันนี้ต้องทั้งหมดต้อง คิดว่า สิบห้าตัวนะ
อ๋อทั้งหมดนี้ใช่ไหมครับอาม่า
เอออ่ากระจายกันอยู่ กำลังไปอะไปที่เดียวกัน เราโชคดีจริงๆเนาะ
อืม ครับอาม่าทำไมเขาออกเยอะจังเนาะช่วงนี้ ยอดเลย
มารวมกลุ่มแล้วค่ะ
ตัวหนึ่ง